สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็จะพาไปเก็บผักกระเพรา ผักกระเพราที่เราปลูกไว้เนี่ยก็ปลูกในช่วงที่หน้าแล้งเนาะ ก็เพาะต้นกล้าโดยใช้กระถางนะคะ แล้วก็มันงอกมาหลายต้น แล้วก็ย้ายมาปลูก ตอนนั้นจำได้เลยนะว่าดินแข็งมาก แข็งขนาดไหน แข็งจนว่าต้องขุดแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะ การตัดกระเพราเนี่ยก็จะตัดที่มันออกดอกก่อนนะคะ ถ้าต้นกระเพราคุณเริ่มออกดอกนะคะ คุณควรที่จะเด็ดดอกทิ้ง เพราะว่ามันจะทำให้ต้นเนี่ยมันไม่แก่เร็ว และมันเป็นการกระตุ้นให้ต้นกระเพราเนี่ยเหมือนตัวเองเป็นสาวตลอดนะคะ ก็แอดก็เลยเลือกที่จะตัด กิ่งหรือแขนงที่มันออกดอกก่อนเนาะ ก็เราปลูกเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่แถวเนี่ยก็กินทางบ้านค่ะ แต่รู้สึกว่าหญ้าก็ขึ้นเร็วมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนิดหน่อย ก็กระตุ้นหญ้าให้ขึ้นดีมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนี่นะคะ ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบ slow life slow life นะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าข้อดีของการอยู่ชนบทเนาะ เราก็พยายามหาสิ่งที่ว่ามันดีดีออกมานะคะ นี่แหละค่ะ ตอนเช้าลุกไปเลยค่ะ ชุดนอนก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ไปตัดเลย นะคะ ก็ วันนี้มีน้ำพริกเนาะ ก็เลยคิดเมนูขึ้นได้นี่แหละค่ะ ก็เห็นกระเพรานี่แหละ เพราะว่าเราไม่มีผักเลยค่ะ ผักอื่นยังไม่ปลูกค่ะ ไม่มีเวลาจะปลูกมัวแต่ทำวิดีโอนี่แหละค่ะ เลยไม่ได้ปลูกผักทั้งสักทีเนาะ พากไปก็ตกร่องไปนะ แผ่นเสียงอาจจะไม่ เรียบนะ แต่ก็อยากจะพากค่ะ เนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเช้าของสาวชนบท และก็ต่อไปนะคะ ก็จะตัดต้นแมงลักเนาะ ใบแมงลักเนาะ ก็ตัดเป็นกิ่งก็เลือกอันที่มีดอกเหมือนกัน ใบแมงลักเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในการ ต้มนะคะ ต้มเนาะ แล้วก็ใช้แกงเห็ดเนี่ย โอ้ หน้านี้เหมาะมากเลยที่จะใช้ แต่ว่าไม่มีใครมาขอเลย แอดก็อยากที่จะแบ่งปันนะ เพราะว่ามันออกดอกเหมือนกันนะเนี่ย ตัดเป็นอันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแต่ละต้นเนี่ย ออกดอกเกือบหมดเลย ก็ตัดทั้งหมดเลยค่ะ มาทั้งหญ้าทั้งอะไรตัดให้หมดไป เพราะว่าอะไรมันจะแก่ ก็อย่างที่บอกแหละ ยิ่งตัด มันก็ยิ่งงอก ไอ้ห่า เหมือนตังก็ดีเนาะ <laughs> ยิ่งใช้มันก็ยิ่งงอก แต่มันไม่ใช่ มันตรงข้ามกัน แล้วก็เอามาต้มนะคะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเมนูต้มผักค่ะ จิ้มน้ำพริกนั่นเองนะคะ แต่เสียดาย เสียดายเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเสียดายอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแอดน่ะ รีบทำงานบ้านด้วยเนาะก็เลยไม่มีเวลาไปตัดผักเร็วแม่ก็เลยหิวข้าวแล้วแม่ก็เลยกินก่อนนะคะนี่แม่โชว์นะคะว่าดอกกระเจียวที่ซื้อมาจากตลาดสดสุรินทร์เมื่อวานน่ะ
អស់ហើយ
ต้มให้แม่จิ้มแม่จิ้มหมดเลยนะคะดอกกระเจียวเนี่ยก็
ស៊ីអស់
ไม่กี่ดอกหรอกค่ะ20 บาทซึ่งเป็น
ក្រោយទិញឲ្យស៊ីទៀត
ผักที่แม่ชอบมากเพราะมันมีกลิ่นดีขนาด
ស៊ី ថ្ងៃក្រោយ
แม่ไม่มีฟันนะแม่ยังสู้สาทานหมดเลยเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะก็หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอของแอดเนาะอย่าลืมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวชนบทรีวิวชีวิต slow life วันนี้
ថ្ងៃក្រោយស៊ី ណា ក្រោយ ស៊ី អាទិញឲ្យ ស៊ីទៀត ថ្ងៃក្រោយ ស៊ី ថ្ងៃក្រោយ ស៊ី ថ្ងៃក្រោយ ស៊ីទៀតអា ទិញឲ្យ ស៊ី
slow slow จริงๆค่ะก็ได้ยินเสียงทำกับข้าวไปด้วยนะคะเนี่ยพากย์เสียงไปด้วย
នោះ ស្គាល់ នៅ។